ประวัติ องค์หลวงปู่หนูเพชร ปัญญาวุโธ พระอริยเจ้า ผู้สมถะและสันโดษ
ก็คือมาเสง เดือนที่สองวันพฤหัสแม่เพิ่นบอกถึงไปหุยจะควบมา มึง
ตอนปฐมวัยและเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2472 ณ บ้านบึงโน ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บิดาชื่อ นายบุญไพบูลย์ มารดาชื่อนางเคนไพบูลย์ มีบุตรร่วมกัน 6 คนคือ 1. องค์หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ 2. นางเล็กเสียชีวิตแล้ว 3. นางสองเสียชีวิตแล้ว 4. นางทองเสียชีวิตแล้ว และมีน้องชายอีก2 คนเสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย เมื่ออายุ 7 ปี ท่านได้เข้าโรงเรียนวัดศรีชมพูในปีพ.ศ. 2478 และได้เล่าเรียนจนจบประถมศึกษาปีที่ 4 ใช้เวลาเรียน 5 ปี เพราะไม่ได้ไปสอบเลื่อนชั้นจึงใช้เวลา 5 ปี เมื่อจบโรงเรียนวัดศรีชมพูแล้วท่านมีอายุ 11 ปี หลวงปู่ธรรม จากบ้านดงเย็นมารับท่าน บ้านดงเย็น ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ชีวิต เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครั้งแรก บรรพชาเป็นสามเณรอายุได้ 12 ปี ที่วัดชัยมงคล ตำบลโพนสูง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สอบนักธรรมชั้นตรีได้ในพรรษาที่ 1 และ พรรษา 2 3 4 ท่านสอบนักธรรมโทไม่ได้ ในพรรษาที่ 4 บิดาของท่านไม่สบาย จึงขอร้องให้ท่านลาสิกขาเพื่อไปช่วยทำนา ช่วยบิดามารดาทำนาอยู่เป็นเวลา 6 ปี
อยู่บ่
หลวงตาเลื่อน
ชกมวยอยู่
โอภาโส และ หลวงปู่หนูพินฐานุตโม
แต่วัดบวชไหม
ได้ถามชีวิต
ป่วย
ในวัยเยาว์ของหลวงปู่หนูเพชรว่าเคยชกมวยไหม
เคยไปชกมวยอยู่บ่ เคยไปตีมวยอยู่บ่
โอ้ ว่าสิ เฮียนตีมวยขอแม่ คนใหญ่ขึ้นมาคนบอกว่าวางเห็นเลย ลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ของหมอนหกคน <laughs> อย่า เห็นเขามาหันมวยให้กันหน้าเห็นเขามาฝึกมวยให้กันเขาตีกันให้เบิ่งกันหน้า อยากตีมาอยากเฮียนมวย ป้องกันตัวไว้ซื้อดอก ไปขอแม่แม่ข่อยไปเฮียนมวยเด้อตีมวยเด้อ ห่วยไปเฮียนหยังแม่เลี้ยงมากบ่ได้ตีก็แปะข้าวไว้เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย เลยบ่ได้เฮียน
หลวงปู่
เขามาล่ำบานหมอลำ
เล่า ต่อไปอีกว่าอยากเป็นหมอลำ
ผัวเมียเขาน่ะเขามาล่ำเกี่ยวกัน ให้เบิ่งผู้หญิงก็นุ่งสิ้นต่อตีนเครื่องเบิ่งแข้งนี่ เขาฟ้อนเกี่ยวกันนะงามบาดนี่ ฟ้อนไปเบิ่งน้ำเขา ขอเฮียนล่ำอีกละ แม่เขาไปเฮียนล่ำน้ำเขาเด้อ ห่วยกันเรื่องนี้หยัง ฟังได้ซื้อหยังมาล่ำมันบอกเป็นมาล่ำลอยว่าพี่ด้วย ไอ้เรื่องนี้เฮียน
เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ครั้งที่สอง เมื่ออายุ 21 ปี แม่ให้อุสมบทอีกครั้ง จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านพระอาจารย์ลีทิตธรรมโมที่วัดศรีชมพู เพื่อให้พระที่อยู่ในวัดสอนขานนาค และมีเพื่อนนาคทั้งหมด 12 นาค ซึ่งขณะเวลานั้นชาวบ้านและครูบาอาจารย์กำลังสร้าง พระอุโบสถ ครูบาอาจารย์มีชื่อเสียงในขณะนั้น มาร่วมสร้างอุโบสถ คือพระอาจารย์มหาเถื่อนอุชุโก พระอาจารย์คำฟองเขมจาโร ท่านพระอาจารย์ลีทิตธรรมโม พระอาจารย์โง่นโสรโย พระอาจารย์อุดมญาณระโต พระอาจารย์สมภารปัญญาวโร ได้สร้างพระอุโบสถ จนเสร็จสมบูรณ์จึงผูกพัทธสีมาและทำการอุปสมบทในวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2493 ณ อุโบสถวัดศรีชมพู โดยมีพระอุปัชฌาย์พระครูพุทธิวราคมเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์คำฟองเขมจาโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ลีทิตธรรมโม เป็นอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าปัญญาวุโธแปลว่าผู้มีปัญญาเป็นอาวุธ หลังจากอุปสมบทเสร็จแล้วตอนเช้า พระที่วัดศรีชมพู และท่านได้เดินทางไปถวายเพลิงศพพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ชีวิต ในช่วงต้น ของการบวช ท่านมีความคิดที่จะลาสิกขาแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากพระอุปัชฌาย์ ไม่ให้ลาสิกขา แต่อุปัชฌาย์แนะนำให้ท่านออกเดินธุดงค์ท่านจึงได้เที่ยวธุดงค์ไปทางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายร่วมกัน3 รูป